ปัจจุบันความนิยมในการตรวจคัดกรองโรคต่างๆสูงขึ้น โดยเฉพาะโรคที่ทุกคนกลัวคือโรคมะเร็ง ผู้ที่เข้ารับการตรวจมักจะรอคอยและคาดหวังว่าผลการตรวจจะออกมาดี ไม่มีโรคร้ายแรง หนึ่งในการตรวจที่นิยมตรวจในเพศชายเมื่อมีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี คือการตรวจสารบ่งชี้มะเร็งต่อมลูกหมากที่เรียกว่า PSA ซึ่งเป็นการตรวจที่สามารถนำไปสู่การติดตามหรือวินิจฉัยโรคมะเร็งต่อมลูกหมากได้ การตรวจสารบ่งชี้ PSA กำหนดไว้ในคนปกติที่ ศูนย์ถึงสี่ นาโนกรัมต่อ เอ็ม แอล อย่างไรก็ตามค่านี้มีโอกาสที่จะสูงขึ้นด้วยปัจจัยหลากหลาย ได้แก่ หนึ่ง ต่อมลูกหมากโต ซึ่งภาวะนี้ไม่ใช่มะเร็งต่อมลูกหมาก ไม่ร้ายแรงและไม่ทำให้เสียชีวิต แต่มีผลต่อการดำรงชีวิต เช่นมีปัสสาวะขัด ปัสสาวะเล็ด ปัสสาวะบ่อย ต่อมลูกหมากอักเสบ ซึ่งอาจจะเกิดจากการติดเชื้อหรือการบาดเจ็บบริเวณต่อมลูกหมาก การตรวจวินิจฉัยบางอย่างอาจจะทำให้ PSA สูงขึ้นได้ เช่นการตรวจต่อมลูกหมากทางทวารหนัก การปั่นจักรยานก่อนตรวจ PSA ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง การมีเพศสัมพันธ์ก่อนการตรวจ การรับประทานยาบางชนิด หรือในผู้ที่มีอายุมากขึ้นค่า PSA ก็จะสูงขึ้นได้ จะเห็นได้ว่ามีปัจจัยหลากหลายที่ทำให้ PSA สูงขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเสมอไป ก็จะมีคำถามว่าจำเป็นต้องตรวจ PSA หรือไม่ คำตอบคือควรตรวจคัดกรองเป็นประจำอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพราะเป็นการตรวจที่ง่าย มีผลต่อระยะโรค รวมทั้งพยากรณ์โรค และแน่นอนที่สุดการรักษาจะยากง่ายแตกต่างกันตามระยะโรค การตรวจ PSA เพื่อหาความเสี่ยงเป็นสิ่งที่ควรทำ แต่ไม่ต้องกังวลหรือกลัวในกรณีที่ PSA สูง เพราะอาจไม่ใช่มะเร็ง แต่ถ้าเป็นการตรวจคัดกรองก็จะเจอในระยะต้นๆ ซึ่งมีโอกาสหายขาดได้ครับ